เราต้องใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำ
ล่อเสือออกจากถ้ำคืออะไรอ่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบว่าตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นกับกำนัน ไอ้เบนเจิด กับเสี่ยจิวเนี่ย มันส่งจ่าผาลงสมัครเป็นกำนันคนใหม่ของบ้านปากอ่าวนาง เราต้องจัดการทุกอย่างให้เสร็จ ก่อนวันรับสมัครเลือกตั้งคนใหม่ ถ้าไอ้จ่าผา มันได้ลงสมัครเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นกำนันคนใหม่ของบ้านปากอ่าวนางทันที
นนท์พูดถูก เพราะถ้าสถานการณ์เป็นแบบนั้น จะเข้าทางพ่อผมไก่บรรเจิดทันที
ไม่ใช่แค่นั้นนะ มันจะทำให้พวกเราเนี่ยทำงานกันยากขึ้น
แกว่าแผนของแกมาเลยนนท์
งานนี้ ต้องให้มังกรช่วย